2 นะครับจากบ้านขิมครูกิฟต์นะครับผม
ครับผมนะครับ จากบ้านขิมครูกิฟต์นะครับต่อไปเราจะไปกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมครับพี่เจฟครับ
ใช่ครับกลับมาที่ Trio 02 นะครับ Trio 02 นะฮะ ก็สำหรับ Trio 02 นะครับน้อง มีน้องนโมนะครับน้องตูนนะฮะแล้วก็น้องฉลามนะครับผมซึ่งน้องมาจากโรงเรียนธนาคารออมสินใช่ไหม
ใช่ครับโรงเรียนธนาคารออมสินผมเป็นคนประกาศชื่อน้องให้เข้ามาที่นี่เองนะครับผมจำเขาได้นะครับว่าเป็นวงที่มีลักษณะการวางรูปวงที่เป็นไปอย่างวงปี่พาทย์ของเรา คือเอาคลาริเนตมานั่งเป็นเสมือนว่าเป็นปี่ชนิดหนึ่งที่ประกอบอยู่ในวงปี่พาทย์ของเราอย่างธรรมดา กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นและสะดุดตาคือ
ครับ
ขาตั้งกลองแขกครับ คือผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันจะมีขาตั้งในลักษณะอย่างนี้ด้วยนะครับวันที่เห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกตื่นตานะครับว่ามันเห็นแต่ว่ามันก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเสียดายว่ามันวางแล้วบังหน้าผู้บรรเลงนะครับโผล่หน้ามาให้กรรมการเห็นก่อนเผื่อจะจำกันไม่ได้ นั่นแหละครับยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งขณะนี้พร้อมแล้วครับพี่เจบนเวที
ใช่ครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญพบกับ Trio 02 นะครับขอเชิญเริ่มบรรเลงได้เลยครับ
ครับเสียงปรบมือครับ
นะครับจบไปแล้วครับ Trio 02 นะครับ Trio 02
จากโรงเรียนธนาคารออมสินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเชิญผู้บรรเลงหน้าเวทีได้เลยนะครับ เชิญเลยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่น่าสนใจครับจากเวทีการประกวดภูมิภาคภาคใต้และภาคตะวันตกครับ ขอเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับขอชื่นชมกับ โดยเฉพาะมือคลาริเนตคนเป่าคลาริเนตนะครับที่เป็นตัวเชื่อม วัฒนธรรม ความเป็นทั้ง ดนตรีท้องถิ่นได้ยินเสียง ปี่โนราหนังตะลุงนะฮะที่ชัดเจนออกมาเสร็จแล้วก็ไป เล่นในสไตล์ไทยที่เป็นลักษณะของไทยเดิมซึ่ง ทุกวันนี้ก็ถือว่า หาคนที่ทำอย่างนี้ได้ยากแล้ววิ่งไปถึง การเล่นที่เป็น blues scale การเล่นที่มีลักษณะของ ความเป็น character ของดนตรีแจ๊สมันอยู่ในคนคนเดียวกันได้เนี่ยแล้วก็สามารถสนทนากับทั้งระนาดเอกระนาดทุ้มได้อย่างน่าสนใจมากๆบางช่วงก็เป็นเหมือนกับเสียงที่คอยเชื่อมประสานด้วย มันไม่จำเป็นต้องมีคอร์ดอะไรอย่างที่วงอื่นๆเขาทำก็คือเราสามารถที่จะทำเสียงประสานด้วยลายเดี่ยวของเราเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะครับก็ต้องชมว่าการจัดวางการจัดการที่จะสามารถว่าช่วงไหนทำอะไรได้กับเครื่องดนตรีที่ มันขาดตรงนี้ไปในวงการดนตรีไทยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆการอยู่ด้วยกันของระนาดเอกระนาดทุ้มน่าสนใจด้วย การพยายามที่จะเกลี่ยเสียง น้ำหนักของเอกของทุ้มเนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันอย่างความกลมกลืนความนุ่มนวลกลมกลืนตรงนี้มันก็ทำให้การ อยู่ร่วมของ เครื่องเป่าอย่างคลาริเนตกับเสียงระนาดเอกระนาดทุ้มรวมไปถึงกลองนะครับ มันเป็นดนตรีที่ฟังแล้วมันเพลินฟังแล้วมันสามารถที่จะฟังได้เรื่อยๆถ้าเกิดไม่นับว่านี่คือการประกวด วงนี้เป็นวงที่ผมอยากจะนั่งฟังทั้งวันทั้งคืนนะถ้ามีอะไรมานำเสนอต่อนะครับก็อยากจะติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากให้รวมตัวกันแบบนี้แล้วก็หา สิ่งที่ตัวเองหรือวงของเราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินต่อไปได้ด้วยทริโอลักษณะนี้บวกกับเครื่อง percussion ซึ่งเติมอะไรได้อีกเยอะเนี่ยนะฮะไปในอนาคตอยากให้กำลังใจครับ
ขอบคุณอาจารย์อานันต์นาคคงนะครับขอบพระคุณครับมีท่านใดจะเพิ่มเติมนะครับอาจารย์สหรัฐจันทร์เฉลิมครับเชิญครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก รู้ไหมว่าปี่คลาริเนตน่ะมัน adjust กับระนาดไม้นวม ปี่ไทย adjust กับ ปี่พาทย์ไม้แข็ง อย่างที่อาจารย์อนันต์พูดอ่ะ ฟังได้ทั้งวันทั้งคืน ใช่ เพราะมันพอดี แล้วจะบอกให้ฟังว่าระนาดเอกเนี่ยคือ broken chord การตีเก็บแบบนี้คือ broken chord 6 sus 2 sus 4 อยู่แล้ว มันคือคอร์ดที่มันเห็นไหมคอร์ดเปียโนมันตัวเว้นตัว แล้วมันก็ clover อย่างเงี้ยมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือตัวเว้นตัวที่มันดนตรีไทยมันจัดระบบอยู่แล้วอะ มันมีอยู่แล้วตัว 6 ตัว 7 ตัว 9 อะไรจะมีอะไรมันนั่นอยู่แล้วเพราะนั้นบรรเลงไปเรื่อยๆ แล้วคุณเป่าอะไรก็ได้ เป่าไปเรื่อยๆ มันเข้ากันหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นมันพอดีหนึ่ง sound มันแบบมันเป็นอะไรที่ว่ามันเริ่ม balance ละแล้วถ้าพัฒนาดีๆ มันไม่แน่มันอาจจะมีอะไรต่อมีอะไรที่พัฒนาได้ต่อไปสำหรับปี่พาทย์ไม้นวมเช่นไอ้นี่มันเหมือนกับการ การทดลองใหม่ด้วย แล้วมันก็ดูดี เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งมีการ improvise แบบแจ๊สแล้วถ้าเกิดดนตรีไทยเรา improvise แบบดนตรีไทยเข้ามาร่วมกับแจ๊สด้วยเนี่ยจะสนุกมากเลย นะอันนี้เป็นไอเดียที่เอาไปต่อยอดได้นะอาจารย์แนะนำนะ ใช้ได้เลย
อาจารย์หน่องพูดผมก็เลยนึกได้ เพราะว่าตอนนี้เรา อาจจะนึกว่ามันมีสูตรสำเร็จเนาะว่าถ้ามันเป็นเรื่องของคอร์ด เราจะนึกถึงเปียโนนึกถึงกีตาร์เสมอ ซึ่งจริงๆในความเป็นดนตรีผสมหรือดนตรีร่วมสมัยเนี่ยมันไม่จำเป็นเลย เพราะว่าเราอาจจะจัดเซตของเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีที่เล่นเมโลดี้เป็นหลักแค่นี้พอก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระนาดเอกนะทุ้มซึ่งมีเสียงสูงต่ำนะครับ แต่มันสามารถที่จะสร้างเสียงเป็นคู่ประสานหรือว่าเป็นคู่เสียงได้ ในขณะที่คลาริเนตเป็นเครื่องเดียว ก็อาจจะเป็นเรื่องของทำนองเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่เซตนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างเรื่องของเสียงประสานมาได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเปียโนหรือพึ่งคีย์บอร์ดพึ่งกีตาร์เลยก็ได้ และสร้างความเป็นร่วมสมัยได้ แต่ที่เหลือก็มันก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องมาคิดต่อว่า การประสานเสียงมันจะต้องจัดวางอย่างไรใช่ไหมฮะ จะใช้วิธีการประสานเสียงแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ homophony polyphony ที่เราพูดกันไม่ต้องพูดมากหรอก ก็จะเป็นกลเม็ดในการเรียบเรียงเพลงมากกว่า ซึ่งระนาดสามารถทำอะไรได้เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีระนาดเอกและระนาดทุ้ม สามารถสร้างคู่เสียงคู่อะไรต่างๆที่หลากหลาย สร้างเรื่องแนวทำนองที่มันประสานกันได้นะครับ แค่นี้มันก็เป็นความร่วมสมัยที่เราพยายามจะเรียกกันอยู่ทุกวันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีจบท้ายอย่างนี้เหมือนกันนะครับ โอเค
ครับขอบคุณอาจารย์ชัยภักดิ์ภัทรจินดาครับ
ครับ
ไปที่อาจารย์ต้นตระกูลแก้วยองครับเชิญครับ
ชื่นชมเลยครับ จริงๆประทับใจเหมือนกับอาจารย์ทุกๆท่านเลยว่า พี่ต้นอยากฝากไว้อย่างหนึ่งครับ เวลาเราคิดงานเนาะ บางทีอ่ะเราจะ บางวงบางคอนเซปต์เราอาจจะใช้เครื่องดนตรีเป็นตัวตั้ง บางคอนเซปต์เราใช้เพื่อนๆที่สนิทเป็นตัวตั้ง เพื่อนอาจจะเล่นเครื่องที่ไม่ได้เป็น format ปกติ เนาะแต่ว่าเราอยากเล่นกับเพื่อนกลุ่มนี้เราเลยสร้างวงนี้ขึ้นมาพี่ต้นมองว่าวงนี้ครับมีข้อจำกัดบางอย่างที่เป็นเสน่ห์การที่เราเลือกระนาดเอกระนาดทุ้ม แล้วก็เลือกคลาริเนตแล้วก็เลือก เครื่องประกอบจังหวะสังเกตว่าไม่มีเครื่องที่เป็นเครื่องคอร์ดได้เลยใช่ไหมแต่เราสามารถสร้างได้จากระนาดทั้งสองฝั่งเหมือนที่อาจารย์บอกครับจุดนี้พี่ต้นเลยมองว่าข้อจำกัดของเครื่องดนตรีมันสามารถที่จะดึงเสน่ห์บางอย่างที่ไม่เหมือนใครออกมาได้อันนี้คือจุดเด่นอยากให้คีปไว้เหมือนที่อาจารย์อนันต์ได้บอกไว้ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พวกเราพี่ต้นมองว่าพวกเราเจอแล้วแหละอันนั้นคือสำเนียง สิ่งที่ไม่มีใครสามารถที่จะพรากไปจากเราได้คือสำเนียง แล้วเราสามารถที่จะหาสำเนียงนั้นให้เจอ ต้องบอกเลยว่าคลาริเนตเป็นตัวเชื่อมระหว่างความเป็นพื้นถิ่น ความเป็นสำเนียงไทยเดิม ความเป็นสำเนียงสากลที่ทำให้ระนาดที่เป็นเครื่อง เมโลดี้ของไทยเนี่ยมีความโดดเด่นอีกแบบหนึ่งพี่ต้นฟังผิวเผินพี่ต้น นั่งหลับตาลองนึกดู เสียงระนาดอาจจะเป็น ไซโลโฟนก็ได้ สร้างกลุ่มเสียงแบบไซโลโฟนออกมาสร้าง harmony ออกมาได้ใช่ไหมครับเหมือนเครื่องดนตรีแอฟริกันเหมือนเครื่องดนตรีตะวันตก มันเลยทำให้กรอบของความเป็นดนตรีไทยที่เราได้ฟังอ่ะมันกว้างไปอีก โอกาสหรือมุมมองในการที่จะสร้างเสียงเครื่องดนตรีเหล่านี้มันไม่จำกัดแล้ว เครื่องดนตรีจำกัดก็จริง แต่ว่าบนข้อจำกัดเนี้ยทำให้เราเห็นสิ่งใหม่ๆ เกิดสิ่งใหม่ ๆขึ้นมา อันนี้ต่อยอดไปนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นแบบนี้เนาะ ลองหาเพลงอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็หยิบเอาความเป็น element ที่เป็นภาคใต้ หรือเป็นไทยเดิม หรือเป็นเอกลักษณ์ของเราออกมาอีกเยอะๆครับพี่ต้นเชื่อว่าวงแบบเนี้ย กำลังเป็นที่ต้องการ แล้วก็ต่อยอดได้ไปอนาคตได้อีกไกลเลยครับ ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือกับทีมหมายเลข
02 ครับ Trio 02 ตัวแทนจากภาคใต้นะครับผม
02 ครับ เดี๋ยวเราจะพักเวทีกันสักครู่